กระทรวงดีอีเตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพหลอกรับลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือส่ง SMS แนบลิงก์ต้องสงสัย
นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดีอี เปิดเผยว่า ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.และพันธมิตรเครือข่าย ได้ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินสถานการณ์การกระทำที่เข้าข่ายการก่ออาชญากรรมออนไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตพบว่ามีการโพสต์ประกาศให้บริการสมัครแอปทางรัฐ เพื่อใช้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ โดยคิดค่าบริการครั้งละ 20 บาท ซึ่งจากการประสานงานตรวจสอบร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนหรือ DGA พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ เนื่องจากประชาชนสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีค่าใช้จ่าย หรือค่าบริการใดๆตลอดขั้นตอนการลงทะเบียน นอกจากนี้ยังพบมิจฉาชีพส่งข้อความ SMS หลอกลวงประชาชนว่าได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมแนบลิงก์ให้กดยืนยันตัวตน ซึ่งหากประชาชนหลงเชื่อกดลิงก์ดังกล่าว อาจถูกมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว หรือหลอกติดตั้งแอปไม่พึงประสงค์ทำให้สูญเสียทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลได้ ชวิสา ประทุมมา รายงาน
นอกจากนี้กระทรวงดีอีแนะนำว่าสำหรับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนที่ไม่สะดวกลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยตนเอง สามารถไปยังจุดบริการได้แก่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ที่ทำการไปรษณีย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารกรุงไทย รวมกว่า 6,107 แห่งทั่วประเทศ เพื่อสอบถามข้อมูลและรับบริการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ในเวลาทำการและกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2567 โดยรัฐบาลจะมีการแจ้งวิธีการลงทะเบียนและจุดให้บริการอย่างเป็นทางการต่อไป เช่นเดียวกับ DGA ยืนยันไม่มีนโยบายในการส่ง SMS เชิญชวนยืนยันตัวตนและลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หรือขอข้อมูลส่วนบุคคลผ่านช่องทางข้อความ SMS หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ